เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยนั้นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลุงปับที่เริ่มมาอ่อยกอดสะพานทำหน้าละห้อยแต่ในใจจ้องจะมาสอยเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้านงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังเตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่านใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ที่สถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ ถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนักระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักแฟนๆจะหายก็ต้องลองดูและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหักพวกดาวยั่วยวงแฟนชาวบ้านอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หนัก เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยนั้นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลุงปับที่เริ่มมาอ่อยกอดสะพานทำหน้าละห้อยแต่ในใจจ้องจะมาสอยเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้านงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังเตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่านใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ที่สถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ ถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนักระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักแฟนๆจะหายก็ต้องลองดูและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหักพวกดาวยั่วยั่วแฟนชาวบ้านอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หนัก เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ที่สถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ที่สถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มั จะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจหากจะเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
เป็นไง เป็นไง อ่ะเต้นเสร็จแล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน
ใช้มุกเลยอ่ะ
คือจริงๆที่ไม่ให้ลงเนี่ยจะให้เห็นหนังหน้าชัด
เดี๋ยวขอเวลาหายใจนิดนึงนะคะ
ๆยาหอม
โอเคค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ ทีมฝ่ายขายจากศูนย์3.2ภูมิใจนำเสนอมากๆเพราะว่าทีมนักแสดงทุกคนมาจากศูนย์ขายนะคะจากเกือบทุกจังหวัดนะคะในทั้งนี้เราก็ต้องขอกราบขอบคุณนะคะสำหรับท่านส่วนอนุรักษ์ที่ยื่นนะคะ ที่บรรดาชุดสวยๆนะคะ พร้อมด้วยพี่ต้อยสุรพีนะคะ แล้วก็ จากกิฟสยามโดยพี่ธกรด้วงว่านยางค่ะ แล้วก็พี่ชัยวัฒน์ร้อยเมืองนะคะท่านผู้ช่วยจังหวัดพิษณุโลกนะคะเพราะว่า คือเราบอกว่าปกตินักเต้นเนี่ยเงินมาผ้าหลุด
ฮะ
แต่ทีมเราเนี่ย
ดีว่าเงินมันมาไม่เยอะนะเนี่ย
ถ้าเงินยิ่งมาผ้ายิ่งเยอะค่ะเพราะว่าค่าชุดแพงมาก
อ๋อ อ๋อ โอ้โห ทุ่มเทกันมากนะครับซ้อมมา3 เดือนกว่า
2 อาทิตย์2 อาทิตย์
เอา 2 อาทิตย์เหรอนึกว่าซ้อมมา3
ค่ะ
เดือนชุดนี้เลือกแล้วเลือกอีกนะครับ คือหาไซส์ใส่ไม่ได้ย้วยๆอย่างนี้ไม่มีไซส์ให้
ใช้ไม่ได้ เพราะว่าข้างหลังบางคนอาจจะเห็นสายสปาเกตตี้ไขว้กันอยู่เพราะว่าซิปมันติดไม่ได้ อ๋อท่านส่วนเขาสั่งมาค่ะไม่งั้นเขาจะเอาเงิน 2,000 คืน เขาให้แนะนำตัวด้วยค่ะ
มีงานผ้าป่าเชิญได้นะครับคนนี้
ต้นจูบปวดหน้านะคะรับหมดนะคะหลังจากนี้ลุงพิษวงศ์ศูนย์การขายจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ตัวแทนสุโขทัยนะครับ
นางสาวเหตุการณ์จอมณีศูนย์การขายพิจิตรค่ะ
พิจิตรนะครับ
ค่ะรุ่งทิวาบาลัยจากพิษณุโลกค่ะ
คนนี้เด็กสุด
ค่ะอนุชราวิยาพรนะคะจากการตลาดปภ32ค่ะ
ค่ะพัชรีจันทร์สุริยาจากพิษณุโลกค่ะ
อือหือ
นภาพรสุวรรณกูลศูนย์การขายพิษณุโลกค่ะ นี่จะบอกว่า 13407855 ส่วนชื่อคุณสุรเสษฐ์พรหมยวนค่ะ
อือหือ ไม่ดูเหมือนจะไม่ทันนะ ดูเหมือนจะไม่ทันแล้วนะ
คนนี้คงไม่ต้องแนะนำแล้วนะคะ วรรณาวงใหญ่จากศูนย์บริหารงานการตลาดฝ่าย 3.2 ค่ะ
ทุ่มเทแรงกายแรงใจกันมามากเลยนะครับกับทีมนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
สกัดดาว
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตใส่ชุดนี้ทำหน้าที่ต่อนะคะ เพราะว่ามันเปลี่ยนไม่ทันแล้ว